อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันศุกร์นะครับที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นนะครับ ก็ แดดร่มลมตกแล้วครับก็ลงมาลงคลิปนะครับน้องๆก็จัดต้นไม้นะครับจัดต้นไม้ ดอกทยอยมาเลยนี่อันนี้ดอกมาเยอะมากนะครับอันนี้เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับก็ยังไม่ได้ตั้งชื่ออะไรนะครับ นี่ก็ราชินีกิ่งตอนสายคงประทานก็ทยอยใหญ่ใหญ่เร็วครับใหญ่เร็วไม้สมบูรณ์นี่ดู อันนี้แดงอุดมทรัพย์ตัวนี้ นี่อ้าวไม่ใช่ตัวนี้เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้เป็นลูกไม้นะครับนี่ เป็นลูกไม้สวยมากเป็นไม้ เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนแดงอุดมทรัพย์มันไม่ใช่นะเป็นลูกไม้ไม่มีชื่อครับไม่มีชื่อนี่ได้ต้นมาแบบนี้ <laughs> นะครับก็เป็นเก่าๆเก็บๆแล้วครับนี่ก็เอามาเก็บไว้ดูสวยๆงามๆนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็น ได้กิ่งมาดอกแบบนี้นะครับก็เก็บไว้อันนี้ต้นนี้ก็คือสีนี้สีเดียว นะครับอันนี้ก็เก็บไว้ทำเก็บไว้เผื่อไว้จะเอาไป เสียบใส่ต้นอื่นนะครับเอาไปเสียบใส่ต้นอื่นนะครับก็อันนี้ก็ หยกอะไรนะกำแพงเศรษฐีแบบมีใบเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่บางตัวมีแบบมีใบกับไม่มีใบนะมีสองอย่างเลยนะครับมีสองอย่างเลยนะครับก็ใครชอบก็ทักทายมานี่ เพชรหน้าวังต้นนี้สวยมาก นี่กิ่งก้านทรงสวย นะครับรากดีทรงดีโขดดีครับนี่ ต้นนี้ใหญ่ในกระถาง50เซนนะในกระถาง50เซนนี่ดอกดีมากเลย นะครับตัวนี้ขอ 2,000 ขอค่าส่งก็100นะครับนี่ แล้วก็มีนี่ เนี่ยยักษ์ซาอุเขาจะออกดอกแบบนี้ออกดอกเป็นตะกรวยอย่างนี้เลยยักษ์ซาอุนะครับนี่ ตัวนี้ก็ขอ 4,000 ต้นสีทองทองอย่างนี้เลยนะขอค่าส่งก็300นะครับ300ขอราคานี้แหละนะครับแล้วก็มีไม้ตอลีลานี่ เป็น นี่ แดงอุดมทรัพย์สีจัดๆสวยๆเลยนะครับนี่ทรงแบบนี้นะทรงแบบนี้สวยๆเลย ก็ขอต้นละ500ค่าส่งก็80 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูว่าเนี่ย คุณซิม S S A M เซมนะคุณเซมก็รับไป3ต้นนะครับก็เดี๋ยวจะแยกออกมา เดี๋ยวจะแยกออกมาไม้ดอกลงขายเมื่อวานแต่ดอกเริ่มบานแล้วนะดอกคือเมื่อวานยังไม่เต็มที่ใช่ไหมวันนี้ดอกเริ่มมาแล้วนะครับ ต้นที่6นะครับเดี๋ยวมังโตแยกไว้ยังไม่ได้แยกเนาะ นะครับต้นที่6เดี๋ยวนะครับเอาออกมาก่อนเลยต้นที่6เป็นยักษ์ นะครับ นี่ ต้นที่6อันนี้เป็นยักษ์ลูกค้ารับแล้วนะครับ ต้นที่6แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง แล้วก็ต้นที่17แล้วก็26 17อยู่ไหนนี่ทรงสวยครับคุณเซมเลือกไม้เป็นนะครับเนี่ย ทรงสวยใช้ได้เลยนะครับนี่7นี่ เดี๋ยวถอนคืนนี้แหละครับแล้วก็26 26อยู่ไหน23 4 25 26นี่ ครับทรงสวยทรงสวยกระถางก็ นี่3ต้น เนี่ยครับ อันนี้ลูกค้าเลือกแล้วนะครับนอกนั้นก็ยังอยู่นะ ก็ต้นที่16 18 19 20 21นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับก็ยังมีดอกเริ่มบานละเริ่มบานทยอยบานแล้วเนี่ยครับสวยมากสวยมากนะครับนี่นะครับอันนี้แสงทองนะครับแสงทองต้นที่เท่าไหร่ต้นที่25นะ ต้นนี้สีล้วนนะแสงทองล้วนๆเลยนะครับต้นที่25ครับสวยมากนะครับและขาว นี่มีสีของตอนี่สีของตอยังสวยมากเลยนะครับอันนี้ นะครับขาวต้นที่27นะครับนี่ นะครับอันนี้มีขาวกับอะไรไม่รู้อยู่ฝั่งนู้นนะครับเนี่ย นะครับก็สวยๆแหละมีหลายต้นเลยนะครับไม้ไซส์กระถางจานก็ต้นละ400 3ต้นพันค่าส่ง100ก็ ชอบต้นไหนก็ทักทายมา นะครับเนี่ยไม้กระถางจานนี่มีเยอะเลยนะครับรอดอกเฉยๆนะครับ นี่รอดอกเฉยๆใครจะรับเยอะหน่อยก็บางโตขายเนี่ยค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกคัดใหญ่ๆให้เลยนะ ขาย เท่าไหร่นะ3ต้นพันค่าส่ง100นะครับก็ทยอยลงขายไปเรื่อยๆแหละนะครับทยอยลงขายไปเรื่อยๆไม้กระถางครึ่งปี๊บ ไม้กระถางครึ่งปี๊บไม่ลงขายแล้วนะเดี๋ยวรอลูกค้ามายกไปแล้วกันไม้กระถางปี๊บก็มีอีก4ชุดนี่ หน้าวังต้นนี้สวยๆนะครับ ก็แดดร่มลมตกพอแดดตกแล้วตกเร็วเลยนะครับตกเร็วเลยนะครับแป๊บๆกำลังจะมืดแล้วนะครับก็ผ่านไปอีก1วันครับก็ดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันกันไปนะครับสนุกสนานอย่า ทุกชีวิตมันเครียดเครียดทุกคนแหละนะครับก็ต่อสู้ฝ่าฟันผ่านอุปสรรคไปให้ได้ในแต่ละวันนะครับ ก็เนี้ยมีไม้ที่ลงขายก็ประมาณนี้นะครับก็ลูกค้าทยอยรับกิ่งตอนราชินีพันดอกสายคมประธานนี่สวยมากเลยนะต้นที่9ก็ยังอยู่8 6 4แล้วก็2ก็ยังอยู่นะครับต้นละ500ค่าส่งก็60 บาท ใครรับ5ต้นนี้ก็ขอ 2,500 นะครับส่งฟรีเลยนะแล้วก็แถมอีกต้นหนึ่งแถมต้นนี้ให้นะครับก็ไม้ก็อุดมสมบูรณ์ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ แล้วก็ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับไม้ไซส์กระถาง6นิ้ว30ต้น 2,000 นะครับ10ต้น700ส่ง EMS ให้ฟรีส่ง EMS ให้ฟรีนะดอกก็เนี่ยครับพร้อมมากเลยนะครับพร้อมมากเลยไปถึงถ้าลูกค้าก็บานแน่นอนนะครับบานแน่นอนมีไม้ลูกไม้ใหม่อะไรเยอะแยะเลยนะครับก็10ต้น700ครับส่ง EMS ให้ฟรีนะ30ต้นขอ 2,000 ก็ส่ง EMS ให้ฟรีเหมือนกันสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยว วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวจะลงขายไม้ไซส์กระถางใหญ่เนาะเดี๋ยววันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับเดี๋ยวจะช่วยน้องๆเขาทำงานพอดีว่า จะลงบอกท่านลูกค้าว่าอะไรยังอยู่อะไรยังเหลือเนาะไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บอ่ะแหมเดี๋ยวจะลืมไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บที่บางโตขายชุดละ 1,500 นะ2ต้น ค่าส่งแพงมากนะค่าส่งโอ้โหใช้ได้เลยนะ เนี่ยไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บก็มีชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6แล้วก็ชุด8นะครับก็ใครสนใจเนี่ยไม้ไซส์กระถาง2ปี๊บต้นใหญ่ๆเนี่ย ต้นเดียว1,000แหละต้นเดียว1,000 บาทขอค่าส่ง100 2ต้นขอ 1,500ก็ขอค่าส่ง100เหมือนกันนะครับก็ดูเมื่อเช้าได้เลยที่บางโตลงตอน 11 โมงอ่ะบางโตลงรายละเอียดไว้ทั้งหมดเลยพวกนี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตหน่อยบางโตได้เลื่อนอันดับการมองเห็นแล้วก็ ไม้ที่มีไม้เหมาเนาะ ไม้เหมาที่มีก็เนี่ย บางโตปล่อยเหมาเลยบางโตปล่อยเหมาเลยเนี่ย8ต้นหรือ9ต้นเนี่ย8ต้นนะ3 4 5 6 7 8เนี่ย8ต้นเนี้ย เนี่ย เท่าไหร่นะบางโตขาย 3,000 ใช่ไหม บางโตขาย 3,000 ใช่ไหม กี่ต้น3ต้นพัน 2,000เนี่ย8ต้น8ต้น8ต้นบางโตขอแค่ 3,000 ใช่ไหมนี่8ต้นขอแค่ 3,000 ดูคลิปเมื่อเช้าครับเนี่ยบางโตจำไม่ได้แล้วบางโตขายเท่าไหร่นี่8ต้นเลยนะ8ต้น เนี่ย ส่งฟรีด้วยมั้งที่บางโตบอกไว้เนาะ 2,500 หรือ 2,500 หรืออะไรบางโตจำไม่ได้นะครับเนี่ยต้นมันใหญ่จริงต้นมันใหญ่จริงๆแล้วมีต้นเนี้ยเป็นใบด่างสลัญญานะครับอยู่บนตอยักษ์นะแล้วก็มีสีนี้ก็ใครจะเอาก็ทักทายมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ